ความร้อนระอุของแดดเดือนมีนาคม ไม่ได้ทำให้ความตื่นเต้นในหัวใจของสามหนุ่มวัย 18 ลดลงแม้แต่น้อย โอ ในชุดนักเรียนที่เพิ่งผ่านพิธีปัจฉิมนิเทศมาหมาดๆยืนพิงเสาบ้าน ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอย่างมีความสุข เขาเป็นคนตัวสูง ผิวเข้ม เป็นผู้นำกลุ่มที่มักจะมั่นใจในตัวเองสูงลิบ เอาล่ะเพื่อนๆ โอเท้าสะเอว มองไปยังเต้และเจ ที่กำลังนั่งจิบน้ำอัดลมอยู่ใต้ถุนบ้าน จบม.6 กันแล้ว คืนนี้ต้องฉลองให้สมเกียรติคนโต เต้ เพื่อนที่มักจะดูเรียบร้อยกว่าโอ แต่ขวัญอ่อนกว่ามาก ขยับแว่นพลางทำหน้ากังวลเล็กน้อย จะไปร้านหมูกระทะจริงๆเหรอวะโอ มันอยู่หมู่บ้านนู้นน่ะ ทางมันมืดจะตาย เจ ที่ตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม และนั่งท้ายสุดเสมอ โบกมืออย่างไม่ใส่ใจ โธ่ไอ้เต้ มึงจะกลัวอะไรวะ ทางเส้นนั้นเราขี่กันมาตั้งแต่เด็กแล้ว อีกอย่างนะ ร้านหมูกระทะเจ้าเด็ดน่ะ มันมีแค่ร้านเดียวในตำบลนี้แหละ คืนนี้เลี้ยงฉลอง จะได้มีแรงไปสู้ชีวิตในมหาลัย โอหัวเราะเสียงดัง ตบไหล่เจอย่างถูกใจ ถูกต้อง ร้านเดียวเท่านั้นที่คู่ควรกับอนาคตอันสดใสของเรา เขาหันไปที่เต้อีกครั้ง ไม่ต้องห่วง ทางมันแค่ 7-8 กิโลเอง ขี่แป๊บเดียวก็ถึง แล้วมันก็เป็นทางเดียวที่ไปได้ด้วย ไม่ได้มีทางลัดหรือทางอ้อมอะไรให้เลือกมากนักหรอก การนัดหมายคือ 6 โมงเย็น แต่กว่าจะอาบน้ำอาบท่า แต่งตัวเตรียมพร้อมสำหรับการฉลองที่ตั้งใจไว้ ก็ล่วงเลยไปเกือบ1 ทุ่มเต็มๆ โอเดินไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เก่าของแม่ ที่จอดรออยู่หน้าบ้าน เขาเป็นคนขับ เต้เป็นคนกลาง และเจนั่งท้ายสุด ทั้งสามซ้อนกันแน่นขนาด แต่ความสนุกและเสียงหัวเราะทำให้พวกเขาไม่รู้สึกอึดอัดเลย เส้นทางที่พวกเขามุ่งหน้าไปคือ ถนนลาดยางสองเลน แคบๆที่ทอดยาวไปด้านหลังหมู่บ้าน พ้นจากรัศมีของบ้านเรือนไปไม่นาน แสงไฟจากหลอดไฟนีออนตามบ้านก็เริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยความมืดมิดที่หนาทึบจนน่าอึดอัด ข้างๆทางซ้ายมือ คือทุ่งนาโล่งกว้าง ที่เต็มไปด้วยเงาดำทะมึนของต้นไม้ใหญ่ ส่วนทางขวามือ คือป่าอ้อยที่สูงท่วมหัว ปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ๆ อยู่ตรงนั้น โห วันนี้มืดจริงว่ะโอ เตที่อยู่ตรงกลาง เริ่มพูดเสียงเบาลง ไฟถนนก็ไม่มีสักดวงเลยนะ โอเร่งเครื่องยนต์ให้ดังขึ้นนิดหน่อย เพื่อกลบเสียงตัวเอง ก็มันถนนหลังหมู่บ้านไงไอ้เต้ ใครเขาจะมาติดไฟวะ เงียบๆหน่อยนะ พวกเราก็ขี่กันจนชินแล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลย ความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์ค่อยๆ เพิ่มขึ้น ท่ามกลางความมืดที่ไร้แสงดาวและแสงไฟใด ๆ มีเพียงแสงสลัวๆ จากไฟหน้ารถเท่านั้นที่ฉายไปข้างหน้าได้อย่างจำกัด พวกเขายังคงพูดคุยตลกขบขันกันไปเรื่อยๆ พยายามไม่ให้บรรยากาศมันเงียบเกินไป จนกระทั่งถึงช่วงกึ่งกลางของถนน ปรี๊ด เสียงหวีดแหลมบาดแก้วหูที่ไม่คาดคิดดังขึ้นอย่างกระทันหัน มันดังมาจากข้างทางขวามือ เฮ้ย โอ โอร้องเสียงหลง หักพวงมาลัยรถอย่างรุนแรงจนรถเซไปทางซ้าย เต้และเจร้องตะโกนด้วยความตกใจ รถแทบจะล้มลุกไปกลางทุ่งนา โอเบรกกระทันหัน พวกเขาสามคนหอบหายใจ ดวงตาปรับเข้ากับความมืด และเพ่งมองไปที่ต้นเสียง ลุงหมาย ชายชราคนบ้าประจำหมู่บ้าน ยืนยิ้มฟันหยินยิ่งอยู่ในความมืด ข้างมือเขายังกำนกหวีดสีขาวอันเล็กอยู่ โอโมโหจนเลือดขึ้นหน้า ไอ้เหี้ยลุงหมาย กูตกใจหมด รถเกือบจะล้มแล้วเห็นไหมวะ จะบ้าหรือไงมาเป่านกหวีดใส่คนอื่นกลางถนนมืดๆเนี่ย เมื่อด่าจนพอใจ โอเหยียบเกียร์ว่าง บิดคันเร่งสุดกำลัง ให้เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั่วบริเวณ บรึ้นบรึ้นบรึ้น เป็นการระบายอารมณ์ และเป็นการท้าทายใส่ลุงไหมที่ยืนหัวเราะแปลกๆอยู่ในความมืด ก่อนที่โอจะเข้าเกียร์ และเร่งเครื่องพาเพื่อนหนีไปอย่างรวดเร็ว ไอ้ลุงนี่แม่งกวนตีนจริงวะ เจตะโกนจากเบาะหลัง ช่างมันเถอะโอ รีบไปกินหมูกระทะกันดีกว่า เต้บอก สามวัยรุ่นยังคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
กลิ่นหอมของเนื้อย่างบนเตาถ่าน และการซดน้ำซุปร้อนๆทำให้ความโกรธเคืองที่โอมีต่อลุงหมายสลายหายไปจนหมดสิ้น ทั้งสามหนุ่มนั่งกินหมูกระทะอย่างเอร็ดอร่อย ที่ร้านป้าสมศรีซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ พวกเขาหัวเราะเสียงดัง เล่าถึงแผนการเรียนต่อ และเรื่องตลกในรั้วโรงเรียน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขของการเป็นอิสระ อิ่มวะ เจพิงพนักเก้าอี้ พลางลูบท้อง สมเป็นหมูกระทะฉลองเรียนจบจริงๆ เต้เห็นด้วย ว่าแต่พวกมึงยังจำหน้าลุงหมายได้อยู่ไหมวะ วันนี้แกเล่นเอาซะใจหายเลย โอแค่หัวเราะ ช่างแกเถิด สงสัยเพิ่งลงจากเขามา เลยคึกเป็นพิเศษ นึกว่าเจอผีที่ไหน เขาพูดพลางปัดมืออย่างไม่ใส่ใจ เอาเป็นว่าตอนนี้อิ่มแล้ว ไปกันเถอะ ก่อนที่ถนนสายเดิมจะรอต้อนรับพวกเราอีกรอบ เข็มนาฬิกาบอกเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง การกินเลี้ยงจบลง และถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความมืดอีกครั้ง สภาพถนนขากลับเงียบสงัดกว่าตอนมาหลายเท่า ราวกับว่าหมู่บ้านทั้งหมดได้เข้าสู่โหมดหลับไหลอย่างสมบูรณ์ ไม่มีแสงไฟจากบ้านเรือน ไม่มีเสียงสุนัขเห่าหอน และที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ของชาวบ้านผ่านมาเลยแต่คันเดียว โอขับรถด้วยความเร็วที่ลดลงกว่าตอนขามาเล็กน้อย เต้และเจไม่ได้ส่งเสียงโหวกเวกเหมือนเดิม พวกเขาทั้งสามเปลี่ยนมาคุยเรื่องเบาๆ เพื่อให้บรรยากาศไม่เงียบเกินไป แต่ท้ายที่สุด บทสนทนาก็จบลงด้วยความเงียบอยู่ดี ถนนลาดยางสองเลนทอดยาวไปข้างหน้าอย่างไร้สิ้นสุด แสงไฟหน้ารถคือความหวังเดียวที่เจาะทะลุความมืดมิดได้ เมื่อขับมาได้เกือบถึงครึ่งทาง และใกล้จะถึงจุดที่เคยถูกลุงหมายเป่านกหวีดใส่ แสงไฟก็สาดไปกระทบกับร่างเงาของใครบางคน ชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ถนน อยู่ใต้เงาทะมึนของต้นพุทราต้นใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านออกมาข้างทาง เฮ้ย นั่นไง ลุงหมายเอาอีกแล้วว่ะ โอพึมพำเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความหงุดหงิดระคมกับแผนการแก้แค้นเล็กๆในใจ มาดักกูตรงนี้อีกแล้วเหรอวะ เจที่นั่งท้ายสุดเริ่มหัวเราะคิกคัก เอาคืนเลยไอโอ บีบแตรใส่แกเลย ให้แกตกใจจนสะดุ้ง โอพยักหน้าอย่างเห็นด้วย พร้อมทำท่าจะเอื้อมมือกดแตร มึงเห็นดีเห็นงามใช่ไหมไอ้เต้ แต่เต้ไม่ได้ตอบทันที เขากลับเพ่งมองไปยังร่างเงาที่ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในขณะที่รถมอเตอร์ไซค์กำลังเคลื่อนเข้าใกล้เรื่อยๆ หัวใจของเต้ก็เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เดี๋ยวก่อนดิโอ อย่าเพิ่งบีบ มึงดูดีๆก่อน นั่น มันไม่เหมือนลุงหมายเลยนะเว้ย โอชะลอรถลงเล็กน้อย เมื่อเข้าใกล้ในระยะที่แสงไฟส่องชัดขึ้น สายตาทั้งสามคนก็จับจ้องไปยังร่างนั้นอย่างพร้อมเพรียง ร่างนั้นเป็นชายชรา รูปร่างผอมและหลังค่อม เขายืนนิ่งราวกับรูปปั้น หันหน้าเข้าหาทุ่งนาที่มืดมิด และที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าทรมๆเหมือนลุงหมาย แต่สวมชุดนุ่งขาวห่มขาว คล้ายคนถือศีลปฏิบัติธรรม ชิบหาย ไม่ใช่จริงๆว่ะ โอสบถเบาๆ เกือบไปแล้วไงพวกมึง แกล้งผิดคนแล้วแหละ โอรู้สึกโล่งใจที่ยังไม่ได้บีบแตร เขานึกถึงความเป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นชาวบ้านสูงอายุที่ออกมาดูไก่หรือของในยามวิกาลเพราะกลัวถูกขโมย โอเค โอเค ผ่านไปเงียบๆดีกว่า โอตัดสินใจบิดคันเร่งเบาๆ เพื่อให้รถเคลื่อนผ่านชายชุดขาวคนนั้นไปอย่างช้าๆ และพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด และทันทีที่ล้อรถผ่านร่างของชายชราไปได้ไม่กี่เมตร เสียงหัวเราะที่กำลังจะเริ่มขึ้นของพวกเขาก็พลันสะดุ้งหยุดชะงักอย่างกระทันหัน พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงที่มาพร้อมกับความหนักแน่นและจังหวะที่ผิดธรรมชาติ ดัง ตึก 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 มันดังและเร็วจนน่าขนลุก ราวกับใครบางคนกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงบนพื้นดินแข็ง และที่สำคัญคือ เสียงนั้นดังเกินกว่าจะถูกกลบด้วยเสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ที่กำลังวิ่งอยู่แล้ว เต้และโอ แทบจะหันหลังกลับไปมองพร้อมกัน แต่เจที่อยู่ท้ายสุดได้กรีดร้องออกว่าเบาๆก่อน มึงดูดิ
เสียงฝีเท้าที่ดังตึก ตึก ตึก ไม่ได้มาจากลุงหมาย และไม่ใช่เสียงของชาวบ้านสูงอายุธรรมดาธรรมดา โอหันหลังกลับไปมองผ่านไหล่ในขณะที่รถยังคงเคลื่อนไปข้างหน้า แสงไฟหลังรถมอไซค์สาดไปเพียงเล็กน้อย แต่สายตาของเขาก็เบิกโพลงด้วยความตลกตึงสุดขีด ชายชราในชุดขาวที่ยืนนิ่งอยู่เมื่อครู่กำลังวิ่ง เขาวิ่งไล่ตามรถมาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ เท้าของเขาดูเหมือนจะไม่ได้แตะพื้นถนนด้วยซ้ำ แต่กลับมีเสียงฝีเท้าหนักหน่วงดังตอกย้ำความจริงอันน่ากลัวนั้น ฮือเสียงประหลาดดังเล็ดลอดออกมาจากลำคอของชายชรา เป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากการหายใจ แต่มาจากแรงอาฆาตที่ถูกบีบคั้น ผี ผีจริงๆวะเต้ เต้กรีดร้องเสียงหลง ตกใจจนตัวแข็งทื่อเกาะอยู่ตรงกลาง แต่คนที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดคือเจที่นั่งอยู่ท้ายสุด แสงสว่างจากไฟรถทำให้เขาได้เห็นรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวของใบหน้าผีชายชราอย่างเต็มตา ใบหน้าของผีชายชราบวมเป่งเป็นสีเขียวคล้ำ ผิวหนังยับย่นแล้วเริ่มเน่าเปื่อย ดวงตาที่เบิกกว้างข้างในแทบจะถลนออกมาจากเบ้า และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ลิ้นสีดำที่บวมจนจุกปาก แลบออกมาอย่างน่าขนลุก สภาพของเขาไม่ผิดอะไรกับศพที่ขึ้นอืดมานานแล้ว ทั้งที่ความมืดปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็นอะไร แต่ภาพใบหน้าของผีตนนี้กลับคมชัดและสว่างวาบอยู่ในความรู้สึกของทั้งสามคนอย่างน่าประหลาด โอ้ บิดหนี เร็วเข้า เจร้องตะโกนจนเสียงแหบพร่า โอไม่รอช้า เขาบิดคันเร่งจนสุดมือจนเครื่องยนต์ส่งเสียงดังสนั่น แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้น ปกติแล้วมอไซค์คันนี้สามารถวิ่งได้ถึง 80 หรือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบายๆ แม้จะซ้อนกัน 3 คน แต่ในวินาทีนี้ รถกลับวิ่งได้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ราวกับมีพลังงานหนักตึ้งมองไม่เห็นกดทับมันไว้ แรงบิดของเครื่องยนต์ไม่ได้สัดส่วนกับความเร็วที่เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่แรงวิ่งของผีชายชรากลับไม่ได้ลดตามลง ระยะห่างระหว่างรถกับผีเริ่มลดลงเรื่อยๆ เสียงกระหายดังใกล้เข้ามาอีก ไม่นะ ไม่เอาแล้วผีหลอกกู เต้กรีดร้องอย่างหมดท่า เขาเริ่มปล่อยมือจากเอวโอและทุบเบาะรถด้วยความหวาดกลัว แต่คนที่ตกอยู่ในวิกฤตที่สุดคือเจที่นั่งอยู่ท้ายสุด เขารับรู้ถึงความใกล้ชิดของวิญญาณร้ายได้มากกว่าเพื่อน เงาร่างของผีชายชราอยู่ห่างจากตัวเขาเพียงแค่เอื้อมมือ จังหวะนั้น ความกลัวได้พุ่งทะลุขีดจำกัดของร่างกาย เขารู้สึกร้อนวูบวาบและเปียกชื้นที่กางเกง เขากลัวจนควบคุมตัวเองไม่ได้ และปัสสาวะราดออกมาเต็มเบาะรถมอเตอร์ไซค์ทันที ไม่นะ มันจะจับตัวกูแล้ว โอ บิดหนีไปสิวะ โอเองก็กรีดร้องไม่ต่างกัน เขาหักรถไปทางซ้ายทีขวาทีอย่างบ้าคลั่ง หวังจะสลัดร่างที่กำลังไล่ตามออกไปให้ได้ มันบิดไม่ไป กูบิดสุดแล้วโว้ย นาทีนั้นทุกคนตกอยู่ในความสยองขวัญที่ไร้ทางออก โอขับรถอย่างไม่คิดชีวิต จ้องมองไปยังแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เขาจำได้ดีว่าเป็นซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้าน มันคือเขตแดนสุดท้ายของความปลอดภัย โชคดีที่ระยะทางเหลือไม่มากแล้ว ด้วยพลังเฮือกสุดท้าย โอประคองรถที่ส่ายไปมาจนผ่านพ้นทุ่งนาและป่าอ้อยที่มืดมิด แสงสว่างที่สาดส่องจากซุ้มประตูหมู่บ้านอยู่ห่างออกไปเพียงแค่ไม่กี่สิบเมตรเท่านั้น และแล้วรถของพวกเขาก็พุ่งผ่านเข้าไปใต้ซุ้มประตู โอไม่ได้หันกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย เขายังคงบิดรถด้วยความหวาดระแวง และขับต่อเข้าไปในซอยหมู่บ้านด้วยความเร็วสูง จนกระทั่งเบรกดังเอียด หน้าบ้านของตนเอง ทุกคนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป แต่เต้และเจที่อยู่ด้านหลังสุด พวกเขาเห็น เต้ที่กำลังสั่นงันงกพูดเสียงแหบพร่า โอ้ มึงดูดิ ผีชายชราที่วิ่งไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง ได้ชะลอฝีเท้าลงทันที เมื่อพวกเขาข้ามเส้นใต้ซุ้มประตูเข้ามาได้ และต่อหน้าต่อตาของเจและเต้ ผีตนนั้นไม่ได้วิ่งตามพวกเขาต่อ แต่กลับเลี้ยวขวาอย่างเชื่องช้าและหายวับไปในความมืดมิด ที่เป็นที่ตั้งของป่าช้าเก่าประจำหมู่บ้าน ความเงียบเข้าปกคลุมแทนที่เสียงกรีดร้อง ทั้งสามคนทรุดตัวลงบนพื้น ตัวสั่นสะท้านไม่หยุด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวที่ฝังลึก พวกเขายังไม่ปลอดภัย แม้จะถึงบ้านแล้วก็ตาม ซอยค่อยแน่ ซอยค่อยแน่ โอพยายามร้องเรียก แต่เสียงก็ขาดขาดหายหาย เสียงโหยหวนและคำว่าผีหลอก ผีหลอกดังลั่นไปทั่วซอย จนในที่สุด ป้าเทียนผู้เป็นแม่ของโอก็ต้องรีบวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจสุดขีด เสียงกรีดร้องและโวยวายของโอ เต้ และเจ ดึงดูดความสนใจจากชาวบ้านในซอยได้เกือบทั้งหมด ป้าเทียน แม่ของโอ ถึงกับล้มทั้งยืน เมื่อเห็นสภาพลูกชายและเพื่อนๆ ทั้งสามคนนั่งทรุดอยู่ข้างมอเตอร์ไซคันเดิม ตัวสั่นไม่หยุด เนื้อตัวเต็มไปด้วยเหงื่อและกลิ่นปัสสาวะที่มาจากเจ ดวงตาของพวกเขากลวงโบ ราวกับเพิ่งผ่านนรกมาหยกหยก เกิดอะไรขึ้นลูก เกิดอะไรขึ้น ป้าเทียนพยายามเข้าไปประคองโอ แต่ลูกชายก็เอาแต่ร้องไห้ ตัวสั่นเทา และพูดคำว่า ผีหลอก ผี มันวิ่งตามมา ซ้ำๆไม่นานนัก ยายอ่อน ผู้เฒ่าประจำซอยและชาวบ้านอีกหลายคน ก็พากันมามุงดู ยายอ่อนมีประสบการณ์เรื่องลี้ลับในหมู่บ้านมานาน จึงรีบสั่งให้ป้าเทียนนำน้ำมนต์ที่เคยได้จากวัดมาพรมใส่เด็กๆ เป็นการทำพิธีเรียกขวัญเบื้องต้น อาการของทั้งสามคนอยู่ในขั้นวิกฤต พวกเขามีไข้สูงอย่างรวดเร็ว ตัวสั่นจนฟันกระทบกัน เจมีอาการหนักที่สุด เขาถูกหามเข้าไปนอนในบ้าน และเอาแต่กำมือแน่น ซึมเศร้าและไม่ยอมปริปากพูดอะไรเลย นอกจากร้องไห้เบาๆในความมืด เมื่ออาการเริ่มทุเลาลงเล็กน้อย ป้าเทียนจึงพยายามเค้นความจริงจากโอ บอกแม่มา พวกแกเห็นอะไรกันแน่โอ มันถึงได้เป็นถึงขนาดนี้ โอพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายของตัวเอง เขาเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่พบลุงหมาย จนกระทั่งถึงการเผชิญหน้ากับผีชายชราชุดขาวที่วิ่งไล่ตามมาในความมืด มันน่ากลัวมากแม่ โอพูดเสียงแผ่ว หน้ามันเขียวไปหมด ลิ้นมันจุกออกมาจากปาก แล้วมันวิ่งเร็วมากๆเลยแม่ เหมือนมันอยากจะมาฆ่าพวกเราให้ตายเลยแม่ ทันทีที่โอพูดถึงลักษณะของผี ใบหน้าของยายอ่อนที่นั่งฟังอยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนสี ดวงตาของยายอ่อนวาวโรจน์ด้วยความตกใจ แต่กลับแฝงไปด้วยความรู้ดี ราวกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายของคนในพื้นที่ หน้าเขียว ลิ้นจุกปาก ยายอ่อนพึมพำเสียงต่ำ มันไปยืนอยู่ใต้ต้นพุทราใช่ไหมพวกหลาน โอ เต้ และเจ ที่เพิ่งจะรู้สึกตัวขึ้นมาหน่อยก็พยักหน้าพร้อมกัน ใช่ครับยาย เต้รีบตอบด้วยความตื่นเต้น มันยืนอยู่ใต้ต้นพุทราและพอรถวิ่งผ่านปุ๊บ มันก็วิ่งไล่เรามาปั๊บเลย แต่พอเราข้ามซุ้มประตูหมู่บ้านได้มา มันก็หยุดแล้วเลี้ยวหายไปทางป่าช้าเลยครับ คำบอกเล่าของเต้ทำให้ยายอ่อนถึงกับถอนหายใจยาวเหยียด ราวกับรับรู้ถึงชะตากรรมบางอย่างที่กำลังจะตามมา ไอ้พวกบ้าเอ้ย ไปท้าทายกับของแบบนั้นได้ยังไง ยายอ่อนตำหนิเสียงดุ แต่แววตาเต็มไปด้วยความสงสาร ยายอ่อนอธิบายว่า ซุ้มประตูหมู่บ้าน คือเส้นแบ่งเขตแดงทางความเชื่อที่สำคัญมาก เป็นจุดที่สิ่งลี้ลับจากภายนอก ไม่สามารถข้ามเข้ามาได้โดยง่าย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผีตนนั้นถึงต้องหยุดอยู่แค่นั้น และที่สำคัญกว่านั้น ยายอ่อนเริ่มเปิดเผยตำนานสยองขวัญที่ถูกเก็บงำไว้ในความทรงจำของคนเฒ่าคนแก่ ผีที่พวกหลานเจอ ไม่ใช่ผีธรรมดา ยายอ่อนเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม มันคือวิญญาณของอดีตผู้ค้ายาที่ถูกฆ่าตัดตอนและนำศพมาทิ้งไว้ที่ทุ่งนาหลังหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน ยายอ่อนเล่าต่อว่า บริเวณใต้ต้นพุทราตรงนั้น ไม่ใช่แค่ที่ทิ้งศพ แต่เป็นสุสานชั่วคราว ของคนที่ตายอย่างโหดเหี้ยม และเต็มไปด้วยความแค้น ศพที่ถูกฆ่ามักจะมีสภาพเละเทะ น่ากลัวและถูกทิ้งขว้างอย่างไร้การทำบุญอุทิศส่วนกุศล มันไม่ได้มาหลอกใครบ่อยๆหรอกนะ ยายอ่อนมองหน้าโออย่างจริงจัง แต่ที่มันออกมาแล้ววิ่งไล่พวกหลานอย่างเอาเป็นตาย อาจเป็นเพราะความประมาทของพวกแกเองที่ไปท้าทาย สิ่งผิดปกติในตอนแรก หรืออาจเป็นเพราะดวงของใครบางคนในกลุ่ม มันตกต่ำพอดีที่ได้ไปเจอกับเข้าคำพูดของยายอ่อนทำให้โอและเพื่อนเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน พวกเขาไปท้าทายลุงหมาย ซึ่งอาจเป็นเพียงตัวจุดชนวนความเข้าใจผิด หรือเป็นสัญญาณเตือนจากโลกอื่น พวกเขาขับรถผ่านจุดทิ้งศพ นั่นคือใต้ต้นพุทราในช่วงวิกาล พวกเขาสังเกตเห็นชายชุดขาว และเกือบจะบีบแตรแกล้งเหมือนที่ทำกับลุงหมาย ซึ่งถือเป็นการท้าทายและไม่ให้เกียรติต่อวิญญาณร้าย ทั้งหมดนี้นำมาซึ่งการตามล่าเอาชีวิตที่เกือบจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ยายอ่อนทิ้งท้ายด้วยคำแนะนำที่หนักแน่นที่สุด พวกแกต้องไปทำบุญใหญ่ และถ้าเป็นไปได้ ควรไปบวชซะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ไอ้พวกที่ตายโหงตายห่าตรงนั้น มันเป็นทางเดียวที่จะล้างซวย และตัดขาดจากวิญญาณร้ายตนนี้ได้ โอ เต้ และเจ ที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด และยังคงมีภาพใบหน้าเขียวๆของผีติดตา ต่างก็มองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด
หลังจากที่ยายอ่อนเล่าเรื่องราวทั้งหมดจบลง บรรยากาศภายในบ้านของโอ ถูกปกคลุมด้วยความเงียบ และไอความร้อนจากไข้ของเด็กหนุ่มทั้งสามคนป้าเทียนและแม่ของเต้กับเจ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าคำแนะนำของยายอ่อน และหลวงลุงที่กำลังจะมาทำพิธีเรียกขวัญนนั้น เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างเคร่งครัด ในวันรุ่งขึ้น หลวงลุงถูกนิมนต์มาที่บ้านของโอ เพื่อทำพิธีรดน้ำมนต์เรียกขวัญให้กับเด็กหนุ่มทั้งสามคน น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ช่วยชะล้างความตื่นตระหนกทางจิตใจได้บ้าง แต่ภาพใบหน้าบวมเป่งของผีชายชรา ก็ยังคงติดตาพวกเขาอยู่ไม่สร่าง หลังเสร็จสิ้นพิธี หลวงลุงได้ย้ำถึงความจำเป็นในการบวช อาตมาขอแนะนำให้พวกโยมทั้งสามบวชอุทิศส่วนกุศลเป็นเวลา7 วัน หรือตามแต่กำลังศรัทธา หลวงลุงกล่าวด้วยน้ำเสียงเมตตาแต่หนักแน่น วิญญาณตนนั้นตายไม่ปกติ และเต็มไปด้วยแรงอาฆาต การบวชเป็นการแผ่เมตตาให้พวกเขาอย่างสูงสุด และถือเป็นการล้างซวย ตัดขาดภพภูมิจากสิ่งที่ติดตามพวกโยมมาด้วย เต้และเจ ซึ่งได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง ไม่ลังเลที่จะตอบรับคำแนะนำของหลวงลุง ผมจะบวชครับหลวงลุง เต้ตอบอย่างรวดเร็ว ใบหน้ายังคงซีดเผือด ผมกลัวมาก ผมยอมบวชทุกอย่างเพื่อให้มันจบ เจที่ยังคงตัวสั่นเล็กน้อย ก็พยักหน้ารับอย่างหนักแน่น ผมด้วยครับ ผมจะไม่ยอมกลับไปเจออะไรแบบนั้นอีกแล้ว พวกเขาทั้งสองรีบแต่บอกพ่อแม่ของตนเองเพื่อเตรียมตัวหาฤกษ์บวชให้เร็วที่สุด นี่คือเหตุการณ์เดียวกับที่แม่ของโอ โทรไปบอกคุณบอย ผู้เป็นอาว่าหลานชายโดนผีหลอกจนเป็นข่าวลือไปทั่วหมู่บ้านในช่วงนั้น แต่สำหรับโอ ผู้ซึ่งเป็นตัวเอกและคนขับรถ กลับมีท่าทีลังเลอย่างเห็นได้ชัดป้าเถียนมองหน้าลูกชายอย่างคาดคั้น แล้วแกละโอทำไมถึงเงียบอยู่ ลูกก็เห็นผีวิ่งตามหลังมาติดๆเหมือนกันนะ โอถอนหายใจยาว สายตาเลื่อนลอยไปที่พื้น ผมก็รู้ครับแม่ ว่ามันน่ากลัว คุณบอย อาของโอ ซึ่งเดินทางกลับมาทำธุระที่บ้านพอดี ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด และรู้สึกเป็นห่วงหลานชายมาก จึงเดินเข้ามาถามด้วยความสงสัย ไอโอ เอ็งเป็นคนขับนะเว้ย เห็นชัดเจนเหมือนเพื่อน และทำไมเอ็งถึงไม่บวชล้างซวยไปพร้อมกับไอ้เต้กับไอ้เจละวะ หรือเอ็งไม่กลัวมันตามมาอีกเหรอ โอเงยหน้าขึ้นมองอา และคำตอบที่ออกมาจากปากของเขา ก็ทำให้ทุกคนถึงกับพูดไม่ออก ผมก็กลัวผีครับอา แต่ผมกลัวน้องม.4 ที่ผมกำลังจีบอยู่ ไม่ชอบผมมากกว่าครับอา ความเงียบเข้าปกคลุมวงสนทนาอีกครั้ง ไม่มีใครคาดคิดว่า ความรู้สึกของวัยรุ่นจะขัดแย้งกับการเผชิญหน้ากับความตาย และความสยองขวัญได้อย่างสิ้นเชิงเช่นนี้ โออธิบายเพิ่มเติมด้วยน้ำเสียงจริงจัง ที่แฝงความเสียดาย ผมถ้าหัวโล้นไปบวชช่วงนี้ เดี๋ยวเธอจะหาว่าผมไม่หล่อไม่เท่ แล้วจะหนีไปมีแฟนใหม่ครับ ผมก็เลยอาศัยทำบุญใส่บาตรให้เขาบ่อยๆแทนครับอา คิดว่าน่าจะช่วยได้บ้าง คุณบอยอ้าปากค้างก่อนจะส่ายหัวด้วยความอ่อนใจในความเป็นวัยรุ่นของหลานชาย สุดท้ายแล้ว การตัดสินใจที่แตกต่างกันก็นำมาซึ่งการกระทำที่แตกต่างกัน เต้และเจได้บวชเพื่อหาที่พึ่งทางใจและตัดกรรม โอเลือกที่จะไม่บวช แต่ใช้วิธีทำบุญแบบประนีประนอมแทน อย่างไรก็ตาม แม้จะกล้าพอที่จะปฏิเสธการบวช แต่ความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจของโอก็ไม่ได้หายไปไหน หลังจากวันนั้น โอเล่าต่อให้คุณบอยฟังอย่างจริงจัง พวกผมไม่กล้าขี่รถไปบนถนนเส้นนั้นอีกเลยครับอา ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน โอเล่าว่าหากจำเป็นต้องไปซื้อของใช้หรือกดเงิน พวกเขาจะยอมเสียเวลา ขี่รถอ้อมไกลเกือบ 20 กิโลเมตรไปที่ตัวอำเภอ แทนที่จะขี่รถเพียง 7 กิโลเมตร ผ่านต้นพุทราที่เป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย
คุณบอยจิบเบียร์เย็นๆ พลางมองหลานชายที่ยังคงดูหวาดระแวงเล็กน้อย แม้จะผ่านเรื่องราวมานานกว่า 3 เดือนแล้ว สีหน้าท่าทางของโอขณะเล่าเรื่อง ไม่ได้แสดงถึงการโกหกเลยแม้แต่น้อย มันเต็มไปด้วยความหวาดผวาและความจริงจังที่คนเป็นอาสัมผัสได้ คุณบอยพูดเสียงเบา กูไม่คิดเลยว่า ถนนเส้นนั้นมันจะเฮี้ยนถึงขนาด มีผีวิ่งไล่ตามรถมาติดๆแบบนั้น โอพยักหน้าอย่างเงียบๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยอยากเจออีกเลยครับอา ตอนนั้นหัวใจผมแทบจะหยุดเต้นครับ การตัดสินใจที่แตกต่างกันของพวกเขา ได้นำพาชีวิตไปสู่จุดที่แตกต่างกัน เต้และเจได้บวชแล้ว และกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่พวกเขาก็ยังคงมีอาการขวัญผวา เมื่อต้องขับรถผ่านความมืดมิด ส่วนโอ เขายังคงใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นแบบวัยรุ่น แต่ก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่แสนเจ็บปวด บทเรียนของความกลัวและการหลีกเลี่ยง แม้จะไม่ยอมเสียฟอร์มด้วยการบวช แต่โอเต้และเจ ก็ยอมรับโดยปริยายว่า พวกเขาได้สูญเสียความกล้าที่เคยมีไปอย่างถาวร พวกเขากลายเป็นคนที่ต้องวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงเส้นทางที่สยองขวัญในยามค่ำคืน แม้จะต้องเดินทางไกลขึ้น ถนนลาดยางเส้นหลังหมู่บ้านที่เคยเป็นเพียงทางลัดสู่ร้านหมูกระทะ ก็ได้กลายเป็นทางกลับบ้านของวิญญาณที่พวกเขาไม่มีวันกล้าล่วงล้ำเข้าไปอีก คุณบอยมองออกไปในความมืดที่ปกคลุมหมู่บ้านในยามค่ำคืน มันน่าคิดนะ คุณบอยรำพึง ถ้าวันนั้นพวกเอ็งไม่ได้ไปท้าทายลุงหมาย หรือไม่ได้ไปเกือบจะบีบแตรใส่ผีตนนั้น เรื่องมันจะจบลงแบบนี้ไหมวะ หรือวิญญาณตนนั้นที่ตายด้วยความแค้น มันแค่รอเวลาและจังหวะที่จะออกมาอาละวาดอยู่แล้ว คำถามของคุณบอยไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่สำหรับโอแล้ว เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ตาเห็น และสิ่งนั้นมันชัดเจนจนแทบจะเป็นฝันร้ายที่ตามติดเขาไปตลอดชีวิต เรื่องราวของโอและเพื่อน ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ ที่ถูกเล่าต่อๆกันในหมู่บ้าน เป็นเครื่องยืนยันความเฮี้ยนของถนนสายนั้นที่เคยถูกลืมเลือนไปนานหลายปี และมันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวบ้านทุกคน โดยเฉพาะวัยรุ่นที่คึกคะนอง ให้ระลึกไว้เสมอว่า ไม่ควรประมาทและลบหลู่ความเงียบสงัดของสถานที่ที่เคยมีความตายอันโหดเหี้ยมเกิดขึ้น แล้วถ้าคุณต้องขับรถกลับบ้านในยามค่ำคืน บนถนนที่มืดมิดและเปลี่ยวร้างเหมือนกับถนนสายนี้ แล้วจู่ๆไฟหน้ารถของคุณก็ส่องไปเห็นร่างของใครบางคนที่วิ่งไล่ตามรถคุณมา ด้วยใบหน้าบวมเป่ง ดวงตาถลน คุณจะทำอย่างไร เขาเว้นจังหวะสั้นๆ ความกลัวแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ มันคือการเอาชีวิตรอด นี่โชคดีแค่ไหนที่โอและเพื่อน สามารถประคองรถพาตัวเองข้ามเส้นแบ่งเขตแดน เข้ามาถึงซุ้มประตูหมู่บ้านได้ทัน เพราะถ้าพลาดไปแม้แต่วินาทีเดียว บางทีเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนี้ อาจจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากจดจำก็ได้